โอ้ยคืนนี้ก็ง่วงนอนแล้ว ปิดประตูดีกว่า ไป SCP ทุกตัวนี่นะอยู่รอดเหมือนกันนะ ดีดี วันหลังแล้วให้เหยื่อมานะ รอสัก2-3 วัน โอ้ย โอ้ สวัสดีครับผมชื่อช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งนะครับดูชั้นนี้นะครับ นี่คือชั้นใหม่ เป็นชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4นะครับ เนี่ย เป็นห้องมาใหม่นะครับ ห้องมาใหม่ ผู้ชมน่าจะไม่เคยเห็นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจากด้านนอกนะครับหรือผู้ชมเคยเห็นบ้าง มันคือชั้น4นะครับเนี่ย ไปดูชั้น4ได้ เนี่ยค่ำคืนแล้วจะไปนอนผมชื่อช่องเด็กชายนรัตถพล เกื้อเม่งนะครับค่ะคือชั้น4นะครับ มันเป็นห้องที่ว่าไว้ซอมบี้ที่สุด SCP-049 ทดลอง เหมือนแม้แต่หมอ SCP ปันนู่ปันนี่นะ ประตูบั๊กหน่อยไม่เป็นไร แต่เราใช้ได้เนี่ยมันไปชั้น4นะ SCP-049 ทดลอง คนที่เสียชีวิต แล้ว มากลายเป็นซอมบี้เนี่ย ลักษณะอย่างเนี้ย นะ เนี่ย ก็เป็นแบบนี้ นะ อันนี้เราห้ามเดินในชีวิตรอดนะครับ เอารถไปผ่านได้ไง ขอไปนะครับมีเสียงรถนะครับ เป็นผมจะทำแค่นี้ ให้ผมทำอีกนะครับเดี๋ยววันต่อไปผมก็จะทำอีกไปต่อไปอีกกลง เนี่ยเวลามันเดินเนี่ยนะมันก็เนี่ยผมลองโยนของไปดู เอามันจะกดปุ่ม เห็นไหมแต่ผมเห็นไหม มันก็ทำให้เราติดอยู่ในนี้นะครับ พอเราติดอยู่ในนี้เราไม่สามารถออกไป ได้อย่างง่ายนะครับเนี่ย มันติดอีกต่อไปนะครับ มีเสียงดีขอไปด้วยนะครับเด็กข้างบ้านนะครับ นี่นะครับ คลิปหน้าถ้าชั้นหน้า ค่อยมาพัฒนา พัฒนาพัฒนาแล้วอีกชั้นนึงก็พัฒนา นะ วันต่อไปเพื่อนผมก็จะมาเล่นนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ เอ้ยไม่ใช่วันไหนแล้วเนี่ย ไม่รู้แหละ นะ ตอนนี้ผมขอลาก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ช่องผมคือ ช่องดิฉันนรัตพลด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายผู้ชม